สวัสดีค่ะพกเราพิกซี่ค่ะตอนที่แบบมาสาวเช็คก,ก็ได้เห็นแบบบรรยากาศรอบๆโรงเรียนแล้วนะคะคก็เห็นแบบทั้งเด็กโตแล้วก็เด็กเล็กประถมมัธยมอะไรอย่างงี้ก็น้องๆก็น่ารักมากๆ สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราก็มาอยู่กับพี่ดิวเตอร์นะคะก็ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้พี่ดิวเตอร์ได้ทถทายน้องๆโรงเรียนยอดแซววัฒน์อะไรครับสวัสดีฮะพี่ชื่อดิวเตอร์นะฮะจะค่ายมาครับผมสวัสดีครับนี่ครับก็อยากจะถามความรู้สึกพี่ดิวเตอร์ค่ะว่ามาแสดงคอนเสิร์ตที่โรงเรียนยอดแซวอุวัฒน์รู้สึกยังไงบ้างค่ะรู้สึกดีมากน้องๆน่ารักมากแล้วก็บอกว่าสนุกฮะเวทีก็ใหญ่วิ่งแล้วเราตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเป็นึ่งฮะ ข้อต่อไปนะครับพี่ทิวเตอร์อยากจะฝากบอกอะไรน้องๆโรงเรียนยศไซค์ว่าทำยังไงครับตั้งใจเรียนนะฮะแล้วก็เชื่อฟังที่ครูสอนนะฮะก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะฮะผมนะฮะแล้วก็อยากให้พี่ทิวเตอร์ฝากช่องทางติดต่อนิดนึงว่าเออจะติดตามผลงานพี่ทิวเตอร์ได้ที่ไหนบ้างครับก็ตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาฮะชื่อเพลงเต็มหนึ่งดูคอแล้วกันนะฮะติดตามได้ในช่องค่ายมาเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไอจีส่วนตัวก็จะเป็นทิวเตอร์ underscore T N U ครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่พิตอร์มากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับพวกเราขอบคุณครับแล้วก็เชิญทุกคนไปรับชมภาพบรรยากาศในงานได้เลยครับสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอยู่กับวงพิกซีก็วันนี้นะครับพี่พิกซีได้ข่าว่าแก็นะนัาตัวจสอบกัน้องนุ้มๆจะแซงถามครับสวัสดีค่ะพวกเราพิกซีค่ะสวัสดีค่ะพี่มาพิกซี่ค่ะสวัสดีค่ะมาเบลพิกซี่ค่ะสวัสดีค่ะอิงโกลพิกซี่ค่ะ ครับก็อยากจะถามความรู้สึกพี่ๆี่ครับที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ตในที่โรงเรียนยาแซอุป,ปรรมัมภมครั้งนี้เป็นครั้งแรก <S <S ใช่ค่ะพี่พี่รู้สึกไงบ้างครับจริงๆเราบอกเราชอบคุยกันนะว่าแบบชอบบรรยากาศในการแบบมาที่โรงเรียนเพราะว่าน้องๆน,น่ารักเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกวันนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าจะได้มาเจอน้องๆที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็จะทําให้เต็มที่ค่ะ ก็ขอไลยนะคะอยากจะถามพี่พี่พี่ซว่าพี่พซีอยากจะฝากว่ามองพี่ชื่เป็นอะไรรอดมากไหมครับค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสําหรับน้องๆที่ชื่นชอบพวกเรานะคะพวกเราก็ดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราก็เป็นกําลังใจให้กับน้องๆน้องๆทุกๆคนเลยนะคะสําหรับการทําอะไรก็ตามเนาะก็จะเรื่องเรียนใช่ค่ะก็ดีใจที่ได้รู้จักกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นแรง support ที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ครับก็อยากถามพี่ๆค่ะว่าถ้าเกิดเลือกหนึ่งเพลงของพี่ๆให้กับน้องๆโรงเรียนยอแซฟบุยากถพี่ๆจะเลือกเพลงอะไรครับแล้วก็ขอให้ลองเพลงให้ฟังนิดนึงเลยไหมครับก็ตอนที่แบบมาเเช็คก็ได้เห็นแบบบรรยากาศรอบๆโรงเรียนแล้วนะคะก็เห็นแบบทั้งเด็กโตแล้วก็เด็กเล็กประถมมัธยมอะไรอย่างนี้ก็น้องๆก็น่ารักมากๆก็เลยเลือกเพลงน่ารักเกินต้านให้น้องๆที่โรงเรียนยอดแซฟนะคะก็แค่นี้ กันเธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใสคงต้านเธอไม่ไว้ฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอกขอบคุณค่ะ โอเคค่ะก็สามารถติดตามพวกเราพิ x ซี่ได้นะคะที่ช่องทาง l i ส entertainment นะคะนั้นก็จะมีพวกเพลงต่างๆนะคะแล้วก็มีอัลบั้มที่พวกเราเนี่ยเพิ่งปล่อยไปนะคะแล้วก็สามารถติดตามด้ทางทุกๆแพลตฟอร์มนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook t w i t t e r i n s t a g r a m นะคะก็สามารถ รับชมข่าวสารได้ที่ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะครับแล้วก็ทุกคนครับอย่าลืมนะคะแค่ติดตามผลงานของพี่พี่พิซซี่ดู MV แบบไม่กระตุกอย่าลืมใช้ซิม A a S 5G นะคะขอบคุณพี่พี่พิซซี่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะก็ไปรับชมบรรยากาศได้เลยครับ หมวลชนสภานักเรียนโรงเรียนยอแสฟอุปธรรมโจเซฟอุปธรรม Student c ของซูม m เดีย